สามข้อสำคัญที่ผู้สนใจกล้วยไม้ควรรู้และเข้าใจก่อนนำกล้วยไม้มาปลูกที่บ้าน เพราะว่ากล้วยไม้แต่ละชนิดต้องการการดูแลและระยะการออกดอกที่แตกต่างกัน ดังนั้นการเลี้ยงกล้วยไม้ให้รอดและให้ดอกสวยงาม มีปัจจัยสำคัญอะไรบ้างที่เอื้อต่อการเจริญเติบโตอย่างสวยงามของกล้วยไม้ คือ หนึ่ง วิธีการปลูกกล้วยไม้ในบ้าน ควรจะเข้าใจนิสัยและความต้องการของกล้วยไม้ที่เราปลูก ทั้งในเรื่องของแสงแดด ความชื้น และสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเจริญเติบโตของกล้วยไม้ชนิดนั้นๆ เพราะในโลกใบนี้มีกล้วยไม้พันธุ์แท้มากกว่า สองหมื่น ชนิด และยังมีกล้วยไม้ลูกผสมอีกมากกว่า หนึ่งแสน ชนิดค่ะ โดยกล้วยไม้พันธุ์แท้ก็คือกล้วยไม้ที่อยู่ในสภาพแวดล้อมตามธรรมชาติ ออกดอกปีละครั้งเท่านั้นค่ะ ส่วนกล้วยไม้พันธุ์ผสมอาจจะให้ดอกได้ถึง สองถึงสาม ครั้งต่อปี โดยแบ่งได้สองประเภทค่ะ คือ หนึ่ง กล้วยไม้รากอากาศ สอง กล้วยไม้ดินค่ะ กล้วยไม้ประเภทรากอากาศ มีวิธีการสังเกตได้ง่ายๆนะคะ ก็คือต้นกล้วยไม้จะเกาะอยู่ตามต้นไม้แบบอิงอาศัย เช่น กล้วยไม้สกุลแวนด้า สกุลช้าง สกุลเข็ม และสกุลหวายค่ะ ส่วนกล้วยไม้ดิน เป็นกล้วยไม้ที่ต้องอาศัยดินในการเจริญเติบโต วัสดุปลูกที่นิยมนำมาใช้ เป็นดินที่ผสมกาบมะพร้าวสับ หรือผสมกับกรวดหยาบๆค่ะ เพื่อให้เกิดการร่วนซุย อีกทั้งกล้วยไม้ดินบางชนิด สามารถขึ้นได้ดีในดินเหนียว หรือว่าดินลูกรังนะคะ โดยกล้วยไม้ที่จัดอยู่ในประเภทนี้ อย่างเช่น เอื้องพร้าว ลิ้นมังกร กล้วยไม้สกุลรองเท้านารีค่ะ ข้อสอง การดูแลกล้วยไม้ง่ายๆ คือ หนึ่ง การให้แสงแดดและรดน้ำให้เพียงพอต่อการเจริญเติบโตของกล้วยไม้แต่ละชนิด สอง การเลือกวัสดุปลูกมีความสำคัญเช่นกันนะคะ เพราะเป็นสิ่งที่ช่วยในการกักเก็บความชื้นไว้ได้ วัสดุกักเก็บความชื้นอย่างเช่น กาบมะพร้าว และสแฟกนัมมอส แต่ถ้าหากว่าไม่มีวัสดุปลูกนะคะ ที่กักเก็บความชื้น ก็ให้ทำการรดน้ำทุกวัน ตามเวลาที่สะดวก เว้นแต่ในช่วงฤดูหนาว ไม่ควรรดน้ำในขณะที่อุณหภูมิต่ำ หรือหนาวจนเกินไป เพราะจะทำให้กล้วยไม้เกิดอาการสะท้านได้ค่ะ อุณหภูมิน้ำที่เหมาะสมกับการรดน้ำควรจะอยู่ที่ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส หากรดน้ำตอนกลางวันก็ควรระวังเรื่องอุณหภูมิน้ำที่สูงจนเกินไปนะคะ กล้วยไม้ที่มีลักษณะใบใหญ่ หนา แข็ง หรือว่ากล้วยไม้สกุลอะแคมเป เช่น เอื้องสารพี เอื้องตีนเต่า และเอื้องดอกมะขาม กล้วยไม้ตระกูลนี้จะเปิดปากใบและดูดซับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในตอนเวลากลางคืน ฉะนั้นเวลาที่เหมาะสมในการให้ปุ๋ยกล้วยไม้ตระกูลนี้คือช่วงเย็นเพราะสามารถดูดซึมกักเก็บไว้สร้างอาหารต่อไปได้ค่ะ ข้อที่สาม ปัญหากล้วยไม้ เช่น หนึ่ง รดน้ำกล้วยไม้ตอนเย็นน้ำขังตรงส่วนยอดของกล้วยไม้อาจทำให้เกิดโรคเน่าและยุบตัวตายได้ค่ะ ข้อที่สอง การให้ความชื้นอยู่ตลอดเวลาอาจจะทำให้เกิดโรคราบนใบ ให้ตัดส่วนที่เป็นโรคทิ้งไปนะคะ จากนั้นให้ป้ายปูนแดงเพื่อไม่ให้เกิดเชื้อรากลับมาอีกค่ะ หากเห็นแมลงหรือว่าศัตรูพืชอย่างเช่นแมลงค่อม เขาอาจจะกัดกินดอกแล้วก็วางไข่ ควรจะจับออกนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและโปรดกดติดตามกดไลค์กดแชร์ sarathai ขอบคุณและสวัสดีค่ะ